กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกระผมนายชวลิต วิชยสุทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนม ขอสอบถามทางท่านรัฐมนตรีผ่านทางท่านประธานนะครับว่า ตามหลักกฎหมายไทยเนี่ย องค์กร ของต่างประเทศ สามารถที่จะเป็นหนึ่งในกระบวนการพิจารณา การอนุญาตหรือไม่อนุญาตเนี่ย ผมเห็นว่า ตั้งแต่ เรียนกฎหมายมาไม่เคยเห็นกฎหมายแบบนี้ ไม่เคยเห็นกฎหมายแบบนี้ในอันที่จะให้องค์กรต่างประเทศ เป็นหนึ่งในกระบวนการพิจารณาวัตถุอันตราย ผมไม่แน่ใจครับอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยได้พิจารณาเรื่องนี้ให้รอบคอบแล้วก็ผมมั่นใจว่า ไม่น่าจะมีอำนาจที่จะให้ องค์กรต่างประเทศมาเป็นหนึ่งในกระบวนการพิจารณาได้นะผมไม่อยากให้เรื่องนี้ผ่านไปโดยได้โดยง่ายครับ